ดินโพ่น ดินโพ่นนี่ปลูกหยังก็งาม แม่นบ่ครับ ทั้งพุ่นจะเน้นดินโพ่นอย่างดี ปลูกพริกก็งามปลูกอ้อยก็หวาน ปลูกหอมก็หัวใหญ่ปลูกกระเทียมก็หัวใหญ่ แต่ว่า แต่ว่าดินโพ่นที่มาใส่กับปุ๋ยเนี่ย เขามาใส่เพื่อประกอบการอัดเม็ด แล้วก็ให้น้ำหนักเนาะ พี่น้องที่ซื้อปุ๋ยชีวภาพทั่วไปที่เขาอัดเม็ดมาขาย ที่มันหนักแล้วก็แน่นดีนะคือดินแต่บ่ฮู้ว่าดินโพนหรือดินเหนียวธรรมดา คือถ้าบ่ถ้าบ่มีดินถ้าบ่นี่บ่มีดินซุ่มนี่จะบ่สามารถที่จะ เกาะกันเป็นก้อนเป็นเม็ดได้ นะ อ่า
แต่ว่า ถ้าดินโพนก็ต้องเป็นโพนที่ไม่มีการใช้สารเคมีใช่ไหมคะ
<laughs> ผู้ใดจะไปใส่สารเคมีก็ดินพ่นกันไป อันที่สิบเอ็ดเนี่ยบัญชีเล็กบ่มีแต่ว่าหม่องอื่นจะมีมาควบคู่ตลอดครับ อันนี้ขายดีดี เสาก่อนมาระบาดแถวนี้บ่
ยูเรีย
ตาหัวงัวสามหัวไหม ยูเรีย ชีวภาพยูเรียอันนี้บัญชีเล็กบ่มีเนาะเว้าซื้อ ไอ้ซุ่มนี่อาบ
ที่แท้ๆบ่มีปน
แต่บ่ฮู้ว่าพวกนี้งามบ่แต่ว่าที่ใส่ลงไปจะงามกว่าพวกนี้ ที่ ตัวนี้ถ้ามีจะงามกว่าพวกที่บ่มีตัวนี้ แสดงว่าใส่ยูเรียหลาย ตัวสิบเอ็ดเนี่ย อันนี้ขายทั่วไปท้องตลาดซะก่อนสารคามขายตะพืชตะพื้เลยซื้อเดียวตายว่า สอบละเจ็ดร้อยแปดสิบ เส้นไว้
แกบดำเผาได้ครับต้องได้แกบดำ
ทั้งพวกผมมาเผายากครับ
ซื้อเอาเลยบอก
เผาได้ยากลงสีสมัยร้อยเอ็ด ลดละขั้นพันเก้าครับ
เอาเอาได้อยู่ ขี้คร้าน
เอาได้ครับ เดี๋ยวพาเผา
เดี๋ยวสิพาเผาหลักสูตรหน้า
มีโรคขอบคุณบ่แถวบ้านเฮา
บอกก็จะบอกว่าเผายากเพราะพวกผมมันผลิตในปริมาณหลาย คือมันบ่สามารถที่มาเจาะถังแล้วเผาเพื่อจะเอาแกบดำไปใส่ได้นะ ใส่วิธีการซื้อเทีเดียวเลย
แต่ว่าอันนี้บ่แนะนำเนาะแต่จะใส่
แต่ใส่เฮ็ดใส่เองบ่บ่แนะนำเอาแกบดีเพชรไปเลย
บ่
ใส่ขึ้นอยู่กับการหมักเวลาการหมัก
มีแกบดิบใส่แกบดิบ
ครับ
มีเฟืองใส่เฟือง
อืม
อันนี้คือผลิตเพื่อการค้า ส่วนใหญ่
อันนี้เพื่ออัดเม็ด
พวกผมผลิตเพื่อการค้าจริงๆตั้งเป้าที่ผลิตตัวนี้เพื่อว่าจะซอยพี่น้องในการลดการใส่ปุ๋ยเคมีในตำบล
อัดเม็ด
ตำบลนั่นซื้อปุ๋ยบ่หน่อยๆครอบครัวหนึงประมาณสิบถุง บ้านผมบ้านขี้เหล็กนี่ร้อยหกสิบครอบครัวคูณสิบคูณแปดร้อยดู ผลิตมาตั้งปีห้าสิบครับจนฮอดเดี๋ยวนี้ ส่วนผสมกับปรับมาเลยจนฮอดขี้อีเกีย มูลค้างคาว เพื่อให้ถูกใจพี่น้องถ้าถามว่าผู้อัดเม็ดได้ว่าได้แต่ว่าไม่ซื้อ มันยาก มันไงไปว่านยังไง แกลงให้หน้าใส่รถเทรลเลอร์ไปกับบ่ได้คือบ้านเฮาเด้อ มันต้องแบกกระสอบไปคู่กับซ้ำนี่เคยเห็นคู่ท่ามบ่น้อยๆเตี้ยๆก้อนขี้ดินสองก้อนนี่บ่พังบ่คือคู่ดินทรายเฮา ถ้าเสาเด่นแบกกระสอบปุ๋ยลงไปเนี่ยบ่รอด ตอนนั้น อีกตัวหนึ่งคือ พวกผมเนี่ย เคยผลิต สูตรนี่ใน ขนาดบรรจุห้าสิบกิโลต่อถุง เสียงจมไหลว่ามันหนักเนาะ สอบกันใหญ่ ก็เลยลดเหลือสามสิบ เพราะว่าเขาบ่ได้ไปสู่เขาไป ทีนี้ สูตรใช่ไหม ผมเป็นคนควบคุมคุณภาพอยู่หันเพราะฉะนั้นผมเน้นเข้มข้นมองนี้เป็นหลัก ขี้ไก่ครับขี้เกียร์เนี่ย ถุงหนึ่งสามสิบโลขี้เกียร์ขี้ไก่อยู่ประมาณสิบ สิบกิโล แต่ว่าขี้เกียร์อยู่ประมาณโลหนึ่ง นะฮะ เพราะขี้เกียร์ใส่หลายบ่ได้ปริมาณน้อยหายากแพง ขี้งัวนี่ประมาณ ยี่สิบโลนะฮะ นอกจากก็เป็นน้ำมักชีวภาพน้ำมักชีวภาพ กับ กับกากน้ำตาลจะร่วมกันแล้วผสมน้ำเพื่อให้มันเจือจาง คือตัวนี้จะจะเฮ็ดให้ ตัวเวลาเขาหมักมันบ่แห้งแล้วมันบ่เปียกเกินไปเวลาปั้นเม็ดมันก็จะเป็นก้อนดีแล้วอย่างตัวกากน้ำตาลน้ำมักชีวภาพ น้ำมักที่จะมีตัวชีวภาพอยู่เนาะ ตัวจุลินทรีย์อยู่ กากน้ำตาลจะเป็นตัวอาหารที่จะซอยในการวิ่งของจุลินทรีย์ ประโยชน์ตัวหนึ่งคือการจับอัดเม็ดเวลาเขาอัดเม็ด ตัวนี้ประมาณจักห้าโลนะฮะ ส่วนที่เหลือก็เป็นส่วนประกอบซุ้มนี้ อันนี้เปิดเผยได้บ่ได้หมด
ทั้งวัน
ห้ามใส่
เท่าไหร่คะ
ลำอ่อนบ่หลายครับลำอ่อนอยู่ประมาณสองโลอันนี้คำนวณห้าสิบโลได้เนี่ย ผมบ่ผมบ่ได้จำสูตรมานะครับนะลำอ่อนใส่บ่ได้ใส่บ่หลาย ใส่เพื่ออ้อยเชื้อจุลินทรีย์ซื่อ
มีหน่อยใส่หน่อย
มีหน่อยใส่หน่อยมีหลายใส่หลาย มีหมูกระถาขี้หมู ในฮอตยูเรีย <laughs> ในฮอตถ้ำ
โดโลไมต์
โดโลไมต์ค่ะ
ต้องใส่หลายบ่
โดลไมอยู่ ตัวนี้ถ้าถ้าสอบห้าสิบกิโลนะฮะห้าสิบกิโลนี่โดลไมจะอยู่ประมาณหนึ่งกิโลนะฮะเพื่อปรับคุณภาพดิน เพื่อปรับคุณภาพดินนะฮะ
โดนแล้วไม่หาได้อยู่ไส
โดลไมอยู่ตลาดครับ เสียกตลาดมีขายแต่ก่อนผมคิดยากนะว่าจะซื้ออยู่หม่องใด
เป็นร้านขายลาบ
มองไปสนีตรงเข้าไปเขาจะขายพวก พวกปุ๋ยพวกหยังอยู่หันละ
ซื้ออยู่น้ำร้านขายลาบหรือซื้ออยู่น้ำร้านขาย
เห็นเห็นหอนาฬิกาพอตรงไปก็จะไปตรง กำมะลาไส
ร้านเกษตรทั่วไป
นะ มีร้านเกษตรแต่ว่ามีทั่วไปโดนแล้วไม่หายากอยู่ หายากอยู่ครับ ถ้าเราหมักก็จะบ่ใส่ดินพ่นนะครับเนาะ ไอ้ตัวต้นนี้ตัดออกไปเลยดินพ่น ผมตัดทิ้งนะ
ดินโพนนี่กรณีที่จะเอาไปอัดเป็นเม็ดค่ะเราไม่ได้อัดเม็ดเราไม่ต้องใส่ดินโพนถูกต้องไหมคะ
ขี้อีเกียตัดทิ้งมีขี้หมูกับขี้ไก่มีขี้หมูเหลือเฟือ อัตรายูเรียสูงกว่าขี้ไก่อีก แต่จะใส่หลายเป็นโรคมันอวบคือหัวหน้าเดชว่า ปกติ
นี่แหละครับใส่หลายบ่แซ่บดิ
ปก ปกติถ้าพวกผมเฮ็ด เฮ็ดปุ๋ยอัดเม็ดเนี่ย
ใส่หลายแซ่บๆบ่แซ่บดิ
วัสดุทุกอย่างจะต้องไปตีให้ละเอียดก่อนครับ แล้ว <laughs> คือ คือว่ามีอย่างไรเอามากองใส่กันอยากได้ยังใส่กับมากองใส่กัน คนมันเนี่ย คนให้เข้ากันเด้อ
บัดนี้มักไว้โดนปานใดครับ
คนให้เข้ากัน
มักนี่มักจังไหนมัก
ประมาณต้องคนประมาณเห่าของกรอบเด้อคนคือคนปูนนี่ไหมเห็นไหม
สม
จนกว่าคลุกเข้ากัน อืม
คนคนใส่หม้อ
<laughs> คนนี่ว่าเป็นมนุษย์เด้อ คนลาว ช่วงที่ช่วงที่คนเข้ากันเนี่ย จะมี กากน้ำตาล บวกกับ น้ำหมักจุลินทรีย์ซึ่งมื้อนี้ผมเตรียมมาอยู่เป็นน้ำหมักหอยเนาะ น้ำหมักหอย น้ำหมักหอยเชอรี่ แต่ว่าหากพวกเขาบ่มีน้ำหมักหอยเชอรี่ใส่เศษวัสดุอาหารหรือน้ำหมักแบบหัวหน้าต้อยสิฟ้าเฮ็ดก็ได้ เนาะ แล้วก็ บวกด้วยน้ำ คือผสมให้เจือจางครับคนไปน้ำแล้วก็ตัวนี้จะใส่บัวรสนะครับ
พี่ชาร์ตบอกอัตราส่วนได้บ่ว่าหมายถึงว่า
บัวรส คือตอนนี้เขา ตัวนี้ตัวนี้กากน้ำตาลจะเป็นอาหารของตัวนี้จะซอยเล่งเนาะซึ่งมีห้ำเป็นตัวรอลื่นตัวหนึ่ง ห้ำอ่อนนะ เขาใส่หลายมันก็ซอยย่อยสลายเร็ว เนาะ
กากน้ำตาลน้ำหมักที่ผสมลงไปในน้ำเลยเห็นบ่
ผสมน้ำคลุกให้เข้ากันครับ
ผสมน้ำไว้ บัดนี้ยามเฮากำลังข้นปุ๋ยอยู่นี่ผู้หนึงก็เทค่อยๆหดลงมาให้
ค่อยๆหด
อ่า
ให้มันให้มันชื้นแต่ว่ามันแฉะ
ให้ไฟไฟถือพวกกับส่วนอยู่หั่น
ให้มันซุ่มๆแต่ว่ามันแฉะ เออให้หัวหน้าเด็ดกำมือแล้วมันดมพี่ออกเป็นก้อนบางๆแต่ว่าจับแตกปุ คือมันจะแตกออกผู้ยุออกนะนะแต่ว่าถึงก็เป็นก้อนนั่น
อ๋อมันติดผู้ยุ
นั้นจะหอมกากน้ำตาลมัก นะเดี๋ยว
มียังอีกมียังอีก
อันที่สองคือพอคุ้นแห่เก่ากันแล้ว กองขึ้นไว้ ลักษณะกองกองเป็นกองปุ๋ยเนาะ กองปุ๋ย สูง ไม่เกินห้าสิบเซนติเมตร สูงจากพื้นบ่เกินห้าสิบเซนติเมตรคือประมาณซ้ำนี้
ทำนี่วะครับเนี่ยจะร้อนหนึ่งเขาเนี่ย
โอ้สูงเนี่ยนี่เนาะ สูงมา คือคือตัวนี้มันจะซอยในการถ่ายเทอากาศนำ มันจะซอยในการถ่ายเทอากาศเดี๋ยวบ่ให้ให้ปุ๋ยกับจุลินทรีย์ข้างในมันร้อนเกินไปแล้วมันตายพอมีปุ๋ยบางตัวมันทนความร้อนบ่ได้เชื้อบางตัวทนความร้อนบ่ได้มันตายเร็ว ครับ อันที่สามเนี่ยก็คือ ใช้ผ้า หรือกระสอบเนาะ กระสอบหากเป็นกระสอบปานได้ยิ่งดีหรือกระสอบปุ๋ยกระสอบพวกนี้เฮาเนี่ยคลุมไว้ ด่างเขียวก็ระบายอากาศโพด
อากาศ
ถ้ากระสอบปานก็ก็มีช่องระบายอากาศนั่นดีที่สุด หรือบ่ได้ดีก็เป็นกระสอบพวกนี้แต่ว่าหากเป็นผ้าน้ำมันเลยนี่มันคุ้มคัก
อันนี้ที่ได้ป่ะครับผาสะแลนที่ได้ป่ะ
อันนั้นโปร่งโพดครับโปร่งโพด ข้อควรระวังคืออย่าไปไว้กลางแดด พยายามคุ้มไว้ห่ม ระยะเวลาการใส่ประมาณห้าถึงเจ็ดมื้อเนาะ
คุ้มไม่ดี
ครับ ห้าถึงเจ็ดวัน คือบางที่มันก็ขึ้น คือบางที่มันขึ้นกับไอ้พวกนี้มักเสียว <laughs> บางที่มันขึ้นกับอากาศนำอากาศช่วงนี้มันสามารถคุมได้อยู่ประมาณบ่เกินห้ามื้อพอมันเอา วิธีการดูเฮาคือเฮาเปิดผ่าดูมันจะออกเป็นขาวๆคล้ายๆเชื้อราฮะ วิ่งรอบกองปุ๋ยอยู่
เดิน เชื่อมันเดินขาว
เชื้อมันเดินขาวอันนั้นคือพร้อมใส่ แต่ว่าหาอากาศหนาวเย็นๆแล้วมันบ่เอาเลยเนี่ย ต้นนั้นอาจจะเจ็ดมือขึ้นไปอันนั้นที่ช่วงหน้าหนาวหน้าเย็นเหมือนที่ผ่านมาเนาะ ต้นนี้พร้อมใส่นะฮะ หลังจากนั้นเอาไปลงหน้าเลย
ก็ได้กลับกล่องคุณมันบ่ครับ
บ่ครับเขากองหาสิบเส้นนี่บ่ต้องกลับ บ่ต้องกองกลับ แล้วก็กองไว้ในหุ่ม
เอาไปใส่หน้าเอาใส่ถุงซะก่อนเด้อมันจึงเอาง่าย